วันที่สี่ของการเดินทางครับ เราเดินทางออกจากเกาะปีนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนสะพานที่ถือว่ายาวที่สุดอีกหนึ่งเส้นนะครับ มีความยาวอยู่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรครับ จากฝั่งถึงเกาะนะครับ แล้วจากเกาะปีนังนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปสู่ซุปเปอร์ไฮเวย์ครับ เพื่อที่จะเดินทางกันต่อนะครับ จากซุปเปอร์ไฮเวย์เราก็ต้องลงจาก ซุปเปอร์ไฮเวย์ของที่มาเลเซียแล้วครับ ไปต่อเอา local road นะครับ เพื่อที่จะไปพักกันที่เขาคาเมรอนครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคาเมรอนไฮแลนด์ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนโรงแรมนะครับ ที่เป็นเป็นตึกที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ ทำออกมาให้เป็นโรงแรมประมาณสองดาวสามดาวนะครับ ราคาก็ ไม่ถึงพันนะ